สวัสดีค่ะ วันนี้สมพรก็ได้เดินไปหลังบ้านนะคะ ก็มีกอแตงไทยอยู่กอหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอยู่ลูกเดียวนะคะ ก็คือลูกนี้นะคะ นี่แตกอาแบบนี้เลยนะคะ ลูกก็จะเล็กมากๆเลย นี่นะคะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ ตากแดดนะคะ นี่ผิวไหม้เลย นี่นะคะกลิ่นหอมมากเลยก็เลยเก็บมานะคะ แตงไทยลูกน้อยๆนะคะ เพื่อนๆนำมาผ่าเลยจ้า นี่นะคะ เมื่อผ่าออกมาเนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่กลิ่นหอมมากเลย นี่นะคะสมพรก็จะนำมาขูดเอาเมล็ดออก จะนำมากินกับน้ำตาลนะคะ นี่จ้าขูดเม็ดออกแล้วนะคะ ก็จะมีเนื้อสีขาวๆแบบนี้ แต่กลิ่นหอมเนื้อนิ่มด้วยนะคะ เราก็จะมาหั่นใส่ชามกันเลยนะคะ นี่ก็ได้แค่ถ้วยหนึ่งนะคะ นี่จ้าหั่นแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แตงไทยนะคะก็เป็น ที่อะไรที่สมพรชอบกินมากเลย โดยเฉพาะถ้ามีน้ำกะทิ จะอร่อยมากนะคะ แต่วันนี้ไม่มีน้ำกะทินะคะ มีน้ำตาลทรายนะคะ ก็นำมาโรย นี่จ้าโรยไปแบบนี้เลยนะคะ หอมอร่อยมากเลย ง่ายนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ เพราะแตงไทยมันลูกเล็กนิดเดียวนะคะ เสียดายนะคะ เนื้อนิ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย นี่จ้าเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ หอม หวาน อร่อยนะคะ ถึงจะลูกเล็ก แต่เนื้ออร่อยมากเลย นี่จ้า ลูกน้อยๆ ก็ยังอุตส่าห์ออกมานะคะ ก็มีอยู่กอเดียว ไม่ติดลูกเลยนะคะ แดดร้อนหน้าแล้งนะคะ ติดมาลูกน้อยนึง ก็ยังมีให้กินนะคะ นี่จ้า เนื้อนิ่มๆ หอมๆ ถึงจะกินกับน้ำตาลทรายก็อร่อยนะคะ ถ้าเราไม่โรยน้ำตาลทรายเราก็กินแบบเปล่าๆก็อร่อยนะคะ เพราะว่าแตงไทยจะมีรสหอมหวานอยู่แล้วนะคะ อร่อยมากเลยจ้า นี่นะคะ เนื้อนิ่มหอม อร่อยค่ะ ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ